This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์การวลนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง คุณผู้ฟังครับ วันนี้เทมส์อยู่กับเรา สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่บิ๊ก
หนึ่งในแก๊งคำนี้ดี intern Gen สามของเรานะครับ
เย่
วันนี้เทมส์มา role play กัน
อ่า
เป็นเรื่องราวของบทสนทนาระหว่างเพื่อน
อืมเถียงกันอะไรประมาณนี้นะครับว่า
อ่า เออเพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีเนี่ยโดยเฉพาะเพื่อนเนี่ยเราไม่ได้คุยกันดีๆตลอดหรอกนะครับแต่ไม่ได้คุยดีๆ
ถูกต้องครับ
ไม่ได้แปลว่าเกลียดกันเนาะ
อืม
แต่มันก็ต้องมีแย้งกันบ้าง
อืมใช่ถูกต้อง
ไม่เห็นด้วย
อืมแต่ก็ยังบอกกันตรงๆเนาะแบบเออ
อืม เออทีนี้อ่ะลองมาดูกันว่า การพูดคุยระหว่างเพื่อนที่เราบางทีไม่เห็นด้วยนะครับหรือการต่อปากต่อคำกัน
อาใส่อารมณ์นิดหนึ่ง <chuckles>
อ่ามีสำนวนหรือศัพท์อะไรน่าสนใจที่จะเอาไปใช้ได้บ้างนะครับมาดูกันครับ
อืม
สิบห้า สถานการณ์ในวันนี้ คุณเคยเจอหรือเปล่า Facebook is the best social media platform.
You think so? I'm afraid I have to disagree with that.
อันนี้ก็เป็นการบอกตรงๆเลยว่าไม่เห็นด้วยนะครับ I'm af- but I'm afraid ก็คือเกรงว่าจะต้องไม่เห็นด้วย
อืมถูกต้องแบบเธอคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอเนี่ยอะไรประมาณนั้นอืม
อืม you think so อ่านะครับเอ่อมันก็เป็นการแบบมีเขาเรียกอะไรถนอมน้ำใจนิดนึงเนอะคือไม่ได้บอกว่า
อืมๆใช่
you're wrong เอ่อ
ไม่ได้พูดแบบตรงๆไงแต่แบบ
คิดอย่างนั้นจริงเหรอเออเราเราไม่เห็นด้วยนะ
อืม
อ่าเราก็อาจจะบอกว่าจริงๆอย่างอื่นดีกว่านะ
อืม
อ่าก็เป็นการ discuss กันนะครับ Facebook is the best social media platform.
You think so? I'm afraid I have to disagree with that.
Ice cream is the best thing ever.
Well, it's very high in sugar.
อ่าซึ่งก็จริงนะ
จริงจริงมากๆถูกต้องมันอร่อย
แต่บางครั้งเราก็ต้องการน้ำตาลนะเทม
<chuckles> โคตร <chuckles>
เอออ่าหลายๆ ครั้งที่พอเราพูดอะไรไปแล้วเพื่อนจะแย้งนิดนึงนะครับ ก็ well มันมันอารมณ์ประมาณไหน
แบบ
อื
อืมมันก็อืมอะไรประมาณนั้นนะ
ม ใช่ เพราะบางครั้งอย่างที่บอกเราจะไม่บอกว่า you're wrong
ถูกต้อง
แต่การแสดงความไม่แน่ใจ
soft ลงมาหน่อยนะถ้า you're wrong มันจะรุนแรงมากแบบเธอผิดอะไรประมาณนี้
อ่า ใช่ well มันคืออารมณ์ประมาณว่า อืม
อืมแบบอืมฉันไม่คิดอย่างนั้นนะอะไรเงี้ย
อ่าอ่าแล้วก็บอกไป it's very high in sugar นะครับ น้ำตาลเยอะจะตาย
อืม
Ice cream is the best thing ever.
Well, it's very high in sugar.
Alright, let's do it, let's go.
Mm-mm-mm. Not so fast, dude. Who said you can come with me?
Why can't I come?
No reason. You just can't.
อ๋อไม่ใจร้ายจังอะ
ใจร้ายมากๆบทนี้
แหมเพื่อนกำลังคึกคักว่า เอ้ย ลุยกันเลย ไปรอมาตั้งนานแล้ว
ช้าก่อนช้าก่อน
Not so fast. ใจเย็นใจเย็นไว้
ใครบอกให้มาด้วยเออ
uh, Who said you can come with me? Why can't I come? ทำไมกูไปด้วยไม่ได้วะ
ไม่รู้อ่ะมึงแค่มาไม่ได้อ่ะ
uh, No reason. <laughs> ไม่รู้อะไม่ให้ไป
เออประมาณนั้น
เพราะบางครั้งเราก็ไม่มีเหตุผลกับเพื่อนนะครับ ก็แค่ไม่อยากให้ไป
เออค่อยไม่อยากให้ไป
เออ no reason เพราะฉะนั้นกับเพื่อนบางครั้งก็พูดมาตรงๆเหอะไม่มีเหตุผลแหละแค่ไม่ให้ <laughs> Alright, let's go, let's do it.
Not so fast, dude. Who said you can come with me?
Why can't I come?
No reason. You just can't.
Ah, the fried chicken here is unbeatable.
Nah, I've had better.
อ๋ออันนี้ก็หมายถึงอะไรครับ I've had better คือ
เคยกินอร่อยกว่านี้อีกอะไรประมาณนั้น
เอ่ออร่อยกว่านี้ก็มี เคยกินมาแล้ว
อืมอืม
ไม่เห็นจะดีขนาดนั้นเลย
อันเนี้ยงั้นงั้นอะไรประมาณนั้นอืม
เอ่อ un unbeatable ก็คือ โอ้โห ไม่มีที่ไหน
ไร้ที่ติไร้ที่ติเออ
เอ่อไร้เทียมทานเนี่ยเออไม่มีที่ไหนอร่อยกว่าที่นี่อีกแล้วนะครับ
เออไร้เทียมทาน
The fried chicken here is unbeatable. Meh, I've had better นะครับเอาไว้ใช้กันได้ว่า
อืม
ดีกว่านี้ก็เคยกิน
เคยเจอดีกว่านี้อีกอ่า
ใช่ I've had better นะครับ Korean dramas are the best.
Uh, it depends. Some are not that good.
อืมไม่ได้ไม่ได้แย้งซะทีเดียวเนาะแต่มันแล้วแต่
อืม อืมมันแล้วแต่
มันแล้วแต่บางบางอันก็ดีแหละ แต่บางอันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ It depends ก็เป็นการแสดงความขัดแย้งอีกรูปแบบหนึ่งได้นะครับ Korean dramas are the best.
Um, it depends. Some are not that good.
Hey, let's meet at my place tomorrow, two p m.
Uh, I'm not so sure about that. Your place seems too small for five people meeting.
นัดให้ไปเจอกันที่บ้านเนาะก็คือแบบเอ้ยงั้นพรุ่งนี้เจอกันที่บ้านเราบ่ายสองนะเว้ย
อืมฉันไม่ค่อยแน่ใจเลยว่าที่ของเธอเนี่ยจะพอสำหรับห้าคนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
I'm not so sure about that คือแบบกูว่าไม่ไม่แน่ใจว่ะ
อืม
เออใช่เหรอวะ
เออกึ่ง กึ่ง
I'm I'm not so sure about that นะครับ Let's meet at my place tomorrow, two p m.
I'm not so sure about that. Your place seems too small for five people meeting. Their latest album was a huge flop.
People have their opinions. Personally, I thought it was great.
Let's just agree to disagree.
อืม เริ่มต้นมาเทมอาจจะกำลังรีวิวอัลบั้มใหม่ของศิลปินสักวงหนึ่ง
อืมว่าแบบ
เออ
ไม่ได้เรื่องอะไรวะนั้น
a huge flop flop มันคือแบบพังอ่ะ
อืมเจ๊งอ่ะเอออืม
ใช่ไหม เจ๊งเออเจ๊งว่ะอัลบั้มชุดล่าสุดแม่งเจ๊งเนาะ
ไม่ได้เรื่องเลยว่ะมันโคตรเจ๊ง
เออ ใช่ people have their opinions ก็คือประมาณว่าแบบเออคนเราก็
ก็คิดไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่คน
เออ อะไรประมาณนั้น
เออ
personally อ่าเป็นการออกตัวว่าส่วนตัวแล้วเนี่ย
ตัวส่วนตัวฉันนะ
I thought it was great แต่เราว่ามันดีนะเว้ยเออเจ๋งจะตายเทมก็เลยบอกว่า
Let's just agree to disagree แปลไงดีครับพี่บิ๊ก
อ่า ก็คือเรามาตกลงกันว่าเราจะคิดต่างกันแล้วกันเนาะ
อืมเออเออเออ
เอองั้นก็ต่างคนต่างคิดแล้วกัน
เออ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 ถูกถูกถูกประมาณนั้น
ไม่เป็นไรเนาะเออ ประมาณนั้น let's just agree to disagree นะครับ
Their latest album was a huge flop.
People have their opinions. Personally, I thought it was great.
Let's just agree to disagree.
I'm too tired to drive right now. Can we just get a hotel room and call it a night?
I totally got you, but that hotel looks kind of haunted. Let's just keep driving for a bit.
<laughs> อันนี้ประมาณแบบ road trip เนาะ
อืม
เออขับรถไปด้วยกันกับเพื่อนนี่แหละ แล้วก็แบบกูขับไม่ไหวแล้วว่ะกูง่วงแล้วว่ะเอ้ยแบบเปิดโรงแรมไหมขอนอนนอนเถอะคืนนี้ไม่ขับแล้ว
เออ เออ อืมอืมอะไรอะไรก็ได้อะขอให้นอนก่อนเถอะ
เออเออเออแต่เพื่อนก็บอกว่า
เออเข้าใจนะเข้าใจนะแต่ว่าโรงแรมนี้แม่งดูหลอนๆว่ะเออ
<laughs> มันต้องมีผีสิงแน่นอน
ขอเออขอขับต่ออีกนิดนึงแล้วกันน่าจะมีดีกว่านี้อ่า
เออเออ I totally got you ก็คือเฮ้ยกูเข้าใจเข้าใจ but
กูโคตรเข้าใจเออมัน
เออ but
<chuckles>
โรงแรมนี้แม่งโคตรผีสิงเลยดูดิ ไม่ไหวนะเว้ย
หลอนชิบหาย <laughs>
เออเออ haunted ก็คือนั่นแหละเหมือนเหมือนมีผีอะ
อืม
เออ let's just keep driving for a bit ก็ขับต่อไปอีกหน่อยนึงเนาะเออ
อืม
หาโรงแรมที่ไม่มีผีแล้วค่อย
อันนี้มันดูร้างๆไปหน่อยเออ
เออเออเออ I'm too tired to drive right now. Can we just get a hotel room and call it a night?
I totally got you, but that hotel looks kind of haunted. Let's just keep driving for a bit. I'm the best man for this job.
I beg to differ.
Name one person who's better than me then.
Look, man, I know you're good, but you're not good at everything and definitely not at this.
เออฉันน่ะเก่งที่สุดแล้วงานเนี้ยฉันฉันโหดสุดแล้ว
เออคือแบบเฮ้ยงานนี้ต้องกูอะงานนี้ต้องกู I'm the best man for the job นะครับ I beg to differ ประโยคนี้แปลว่า
อืม
ไม่ใช่อ่ะเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แน่ๆไม่ใช่มึง <chuckles>
I beg เออ I beg to differ ก็คือกูไม่คิดอย่างนั้น
ขอออกความเห็นต่างเออ
เออเออขอเห็นต่างนะครับขอเห็นต่างเฮ้ยเห็นต่างว่ะไม่ใช่เพื่อนก็เลยของขึ้นเลยขึ้นเลย
ไหนบอกมาคนหนึ่งดิที่เก่งกว่ากูอ่ะเออ <chuckles>
เออ name one person who's better than me then บอกมาเนี้ยอ่ะใครเก่งกว่ากูงานนี้พูดมาพูดชื่อมา
เออ พูดชื่อเออพูดชื่อมาเออ
เออ name one person นะครับ look man เฮ้ย มึง I know you're good เฮ้ยกูรู้ว่ามึงเก่งเว้ย
เออ
but you're not good at everything แต่มึงไม่ได้เก่งทุกอย่าง and definitely not at this
เออ เออ โดยเฉพาะอันเนี้ยยิ่งไม่ใช่เออ
ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นก็สยบอีโก้เพื่อนนิดนึงนะครับ
อืม I'm the best man for this job.
I beg to differ.
Name one person who's better than me then.
Look, man, I know you're good, but you're not good at everything, and definitely not at this.
Uh, she's never gonna find anyone better than me.
<laughs> Yeah, right. I don't know where you got that confidence from, but you weren't so nice to her when you guys were together, so
You're crazy. I was nothing but nice to her.
อ๋ออันนี้เพื่อนโดนสาวทิ้งนะครับ <laughs> ก็เลยแบบโพล่งออกมาอย่างโมโหมากๆว่า เธอไม่มีทางที่จะไปเจอคนที่มันดีกว่าฉันอีกแล้ว
เออ Yeah โคตรโคตรชอบ yeah right ของพี่บิ๊กเมื่อกี้คือแบบอารมณ์ได้มาก
เออมันคืออารมณ์ประมาณว่า
ยังไงนะ
เออ คงใช่หรอก อ่า อันนี้จริง ๆ ต้องฝึกไว้นะคำนี้มันเป็น feel ที่จะได้ใช้บ่อยมากเลยนะครับ คือ yeah right คือบอก
ประชดประชันนิดนึง
เออ บอกว่า เออ ก็คงจะเป็นอย่างนั้นหรอกนะครับ I don't know where you got that confidence from ไม่รู้ว่ามึงเอาอะไรมามั่นใจ
เออเออ
but you weren't so nice to her when you guys were together ตอนคบกันเนี่ย
มันก็ไม่ได้ดีมากนะ
มึงก็ไม่ไม่ได้ดูแลเธอเป็นอย่างดีเลยอ่ะไม่ค่อยได้ดีกับเขาเท่าไหร่อ่ะ
อืม
เออ ของขึ้นอีกแล้วครับ
มึงบ้าปะเนี่ย กูโคตรจะดูแลเขาอย่างดี
อ่า you're crazy มึงบ้าปะเนี่ย I was nothing but ก็คือกูอะโคตรจะไอ้นี่เลย
เออ ถ้าแปลเป็นแปลเป็นไทยมันยากเนาะ
แปลยาก เออเอออะ
คนไทยไม่ได้พูดอย่างนี้
I was nothing but nice to her ก็คือว่ากูอะ
ไม่ได้เป็นอย่างอื่นเลยนอกจากแบบโคตรเป็นแฟนที่โคตรดีเออ
อ่า อะไรประมาณนั้นนะครับ
She's never gonna find anyone better than me.
<laughs> Yeah, right. I don't know where you got that confidence from, but you weren't so nice to her when you guys were together, so
You're crazy. I was nothing but nice to her.
เอ๊ะหลังๆนี่ของขึ้นเยอะนะเนี่ย
อืม <laughs> เดือดเดือดเดือด
เดือดเดือด I love this. This is the best crime mystery ever.
Ah, you can't be serious. The acting sucks. The plot's mediocre. And you can tell right from the start who the killer really is.
Well, I disagree with every single thing you just said. อันนี้เถียงกันเรื่องซีรีส์เนาะบอกโอ้โห
อืม
เรื่องนี้แม่งแบบสุดยอดว่ะ ไม่มีซีรีส์ฆาตกรรมลึกลับเรื่องไหนที่เด็ดกว่านี้แล้ว
เอาดีมึงจริงจังปะเนี่ย
เอ่อ you can't be serious อันนี้ไม่เห็นด้วยอย่างสิ้นเชิงนะครับ
การแสดงไม่ได้เรื่องเลยอะไรมาเนี้ย
เอ่อ the acting sucks แสดงก็ห่วย
พล็อตก็งั้นๆน่ะ
เอ่อ mediocre ก็คืองั้นๆไม่ดีไม่ดีดีอะไรนะครับ
ธรรมดา
and ที่สำคัญครับ
รู้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าใครเป็นคนฆ่า
เออ มันสนุกตรงไหนวะ
มันเดาง่ายอ่ะ
เออ มันสนุกตรงไหน
ไม่ลุ้นแหละไม่ลุ้นแหละ
เออ you can tell right from the start ก็คือเปิดมากูก็รู้แล้วว่าใครฆ่า ไม่เห็นหนุกตรงไหนเลยนะครับ I love this. This is the best crime mystery ever.
Uh, you can't be serious, man. The acting sucks. The plot's mediocre. And you can tell right from the start who the killer really is.
Well, I disagree with every single thing you just said. คือที่พูดมาเนี่ยไม่เห็นด้วยทุกประการเลยนะครับ I disagree with every single thing you just said.
มีเกรี้ยวกราดอีกแล้ว
เรียวกลับขึ้นเรื่อยๆนะครับ Yay, let's rock and roll tonight.
You're out of your mind. We have exams tomorrow.
เพื่อนชวนไป rock and roll นะครับ แต่มึงจะบ้าเหรอ How
มึงคิดอะไรอยู่เนี่ย มึงว่าเนี่ยแบบ
เออ out of your mind ก็คือบ้านั่นแหละนะครับอืม We have exams tomorrow.
พรุ่งนี้มีสอบนะเฟ้ย
เออมึงจะมา rock and roll อะไรตอนนี้คืนนี้ เออนะครับ
<laughs>
เอาไว้ด่าเพื่อนครับ You're out of your mind จะบ้าเหรอนะครับ Hey, let's rock and roll tonight.
You're out of your mind. We have exams tomorrow.
Hey, can I stay over tonight?
Mm, I don't think that's a good idea, man.
Dude, you don't want me here? That hurts.
Uh, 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 don't get me wrong, but I have morning class tomorrow. I need to sleep.
I got an early class too. We'll sleep.
Sleep my ass! You know what's gonna happen if you stay? We're gonna end up playing video games all night. Get out!
<laughs> ใจร้ายจังอะ
<laughs>
อันนี้แบบเพื่อนเพื่อนจะทำบอกว่าเฮ้ยคืนนี้กูขอค้างด้วยดิ
ว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ดีนะ
อ่า I don't think that's a good idea อ่าไม่ดีมั้ง
อืมเออไม่ดีมั้ง
คิดอย่างนี้ไม่ดีมั้งเอ่อ dude, you don't want me here? That hurts. อันนี้ก็เล่นใหญ่ เล่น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 ช้ำใจ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าใจผิด
Don't get me wrong.
แต่พรุ่งนี้ฉันน่ะมีเรียนตอนเช้านะเฟ้ยต้องนอนต้องนอนเดี๋ยวเรียนไม่รู้เรื่อง
อ่าเพื่อนก็เลย เฮ้ย ก็มีคลาสเช้าเหมือนกัน I got an early class too. We'll sleep. ก็นอนดิ ก็นอนดิ
นอนบ้านแกดิถ้าแกอยู่เนี่ยเราคงเล่นเกมกันทั้งคืนถูกไหมคงไม่ได้นอนหรอกกลับบ้าน
เออ <laughs> แสดงว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า
<laughs>
ไอ้นี่อยู่ทีไรเล่นเกมถึงเช้าทุกทีนะครับ รู้เลยว่าไม่ได้นอนแน่นอน
ถูกต้อง
อ่า my ass ที่ว่านี่ก็เก็บไว้พูดกับเพื่อนเนาะ
อืม
เออมันค่อนข้างกับเป็นสบถที่หยาบเหมือนกันก็คือเออบ้านมึงดิอารมณ์ประมาณนั้นนะครับนอนบ้านมึงดิไม่ไม่ไม่ได้นอนหรอกอยู่มึงอยู่ทีไรเนี่ยเล่นเกมถึงเช้าทุกที
อืม เออเออ อืมอืมอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นไปกลับบ้านได้แล้วครับ Hey, can I stay over tonight?
Mm, I don't think that's a good idea, man.
Dude, you don't want me here? That hurts.
Uh, uh, don't get me wrong, but I have morning class tomorrow. I need to sleep.
I got an early class too. We'll sleep.
Sleep my ass! You know what's gonna happen if you stay? We're gonna end up playing video games all night. Get out!
Manchester United is the greatest football club.
เออเออเออ no way.
Yeah, we can't be friends anymore.
Get out of my house.
ไว้หลังๆไล่กูกลับบ้านตลอดเลยครับ
<laughs>
อ่าอันนี้ก็เอาไว้ทะเลาะกับเพื่อนอีกแล้วนะครับ
อืม
เออเรื่องเรื่องบอลเนี่ย อย่าอย่าพูดเล่นเนาะ
เดี๋ยวพูดสุ่มสี่สุ่มห้าดีกว่า
พูดถูกว่านะ
เอาไปพูดกับคนข้างนอกนี่คืออาจจะชกตีกันได้นะ <laughs>
โดน โดนตืบนะ เออเออ no way คำนี้ก็เอาไว้ เอาไว้ disagree อย่าง
ไม่มีทางอ่ะแบบ
อย่างรุนแรง
อืม
อืมไม่มีทางก็คือไม่ไม่อะไม่ใช่เลยสักนิดเดียวนะครับ no way เพื่อนถึงกับตัดเพื่อนเลยทีเดียวนะครับ ว่าเอ้ยเราคงเป็นเพื่อนกันไม่ได้
ออกมาจากบ้านกู
โอเค
<laughs> Trump is such a great president.
You must be joking. I think the opposite.
He's so cool.
He's the worst.
Get out of my house.
ไล่เพื่อนกลับบ้านตลอดเลยนะครับ
<laughs> ทิ้นกูทิ้นกู
ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีที่ยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้
พูดเล่นปะเนี่ย
เออ you must be joking.
อืม I think the opposite นี่
ก็คือกูคิดอีกอย่างหนึ่งเลย
ใช่ปะ
the opposite ก็คือตรงข้ามเลยกูว่าตรงข้ามเลยว่ะนะครับ
อืม
I think the opposite. You must be joking. I think the opposite นะครับ
ทรัมป์มันโคตรเจ๋ง He's so cool.
มันห่วยที่สุดในประวัติศาสตร์แล้ว
ออกมาจากบ้านกู
หวังว่าคงจะไม่ต้องถึงขนาด get out of my house นะครับ
อืม
ทั้งหมดนั้น สิบห้า สถานการณ์นะครับ ก็เป็นศัพท์สำนวนจากเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นได้จริงนะครับ ระหว่างเพื่อนบางทีเราก็อาจจะต้องพูดอย่างทนุถนอมใจหน่อย
ต้อง
แต่บางทีเราก็ต้องพูดบอกมันตรงๆนะครับ บางครั้งอาจจะต้องมีการไล่มันกลับบ้านบ้างเออแต่ทั้งหมดทั้งปวงก็ต้องรู้นะว่าเรากับเพื่อนสนิทกันแค่ไหน พูดกันแค่ไหนแย้งกันยังไงถึงจะไม่โกรธกันจริงๆอ่ะ
อืมอืม อืม
ว่า
ครั้งเถียงกันในบางครั้งอารมณ์มันยิ่งขึ้นนะมันเถียงไปเถียงมาเถียงไปเถียงมาเริ่มแบบไฟต่อไฟไฟต่อไฟ
ใช่ เพราะว่าสำคัญที่สุดเนี่ยระหว่างเราเรากับมิตรภาพกับเพื่อนเนี่ย เราต้องรู้ว่าว่าเพื่อนของเราอะ limit คือแค่ไหน ถ้าเกิดไม่อยากเลิกคบกันนะ คือไอ้การทะเลาะต่อปากต่อคำอะเป็นเรื่องธรรมดาของเพื่อนอยู่แล้วเนาะใช่
ถูกต้องครับบางครั้งเราก็อยากพูดตรงๆนะแต่ถ้าเกิดเลือกวิธีที่มัน soft ลงมาหน่อยได้มันก็ยังรักษา relationship กันได้เนาะ
ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังว่าคุณจะได้เลือกศัพท์สำนวนที่โอเคนะครับ ไปใช้ต่อปากต่อคำกับเพื่อนคุณใน episode นี้นะครับ
อ่า
สรุปศัพท์ที่ว่าด้วยเรื่องของการขัดคอเพื่อนนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สนุกมากใช่ไหมเราจะมีเพื่อนเอาไว้ทำไม ถ้าจะไม่เอาไว้เพื่อกวนประสาทมันเล่นบ้าง เป็นครั้งคราวเนาะและบางครั้งครับ การที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยมันหมายถึงการกล้าปฏิเสธหรือว่าแสดงความเห็นที่มันแตกต่างอย่างตรงไปตรงมาเนาะแต่ว่าก็ยังต้องถนอมน้ำใจกันไปด้วยในเวลาเดียวกัน และบางครั้งการต่อปากต่อคำนั้นก็เป็นความบันเทิงที่เรียกว่าถ้าไม่ใช่เพื่อนกันจริงๆเนี่ยคุยกันแบบนี้แตกหักกันไปแล้ว เลิกคบกันไปแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่บริหารสุขภาพของ relationship ระหว่างเรากับเพื่อนก็แล้วกันนะครับ ก็แหมคนเราจะไปเห็นด้วยอะไรกันตลอดเวลา มันก็ต้องซ้อมไม่เห็นด้วยกันบ้างนะครับอ่ะศัพท์สำนวนอะไรบ้างที่เราสามารถเอาไปใช้กันได้นะครับ You think so? I'm afraid I have to disagree with that. คิดอย่างนั้นจริงดิ ฉันเกรงว่าฉันต้องขอแสดงความไม่เห็นด้วยแล้วล่ะ You think so? I'm afraid I have to disagree with that. Not so fast. เดี๋ยวช้าก่อนใจเย็น Not so fast. No reason. ไม่มีเหตุผลนะ No reason. Meh, I've had better. ก็งั้นๆน่ะดีกว่านี้มีถมเถป่ะ Meh, I've had better. Well, it depends. มันก็แล้วแต่นะ It depends. I'm not so sure about that. เราไม่ค่อยแน่ใจว่าเรื่องนี้ I'm not so sure about that. People have their opinions. Personally, I thought it was great. คนเราก็คิดไม่เหมือนกันปะวะสำหรับเราเราว่าเจ๋งออก People have their opinions. Personally, I thought it was great. Let's just agree to disagree. เอาละเอาละอย่าเถียงกันเลย ใครจะคิดยังไงก็คิดไปเนาะ Let's just agree to disagree. I totally got you, but เฮ้ย เราเข้าใจนายสุดๆเลยแหละ แต่ว่า I totally got you, but I beg to differ. เฮ้ย อันนี้ต้องขอเห็นต่างว่ะ ขอแย้งเลย I beg to differ. You can't be serious. อย่าล้อเล่นดิพูดเป็นบ้าไป นี่ไม่ได้พูดจริงใช่ไหมเนี่ย You can't be serious. Well, I disagree with every single thing you just said. เราไม่เห็นด้วยกับนายสักอย่างเลยว่ะ Well, I disagree with every single thing you just said. You're out of your mind. แกจะบ้าเหรอ You're out of your mind. I don't think that's a good idea, man. ฉันว่าความคิดนายไม่ค่อยจะเข้าท่าเท่าไหร่นะ ไม่น่าจะเป็นความคิดที่ดีนะเนี่ย I don't think that's a good idea, man. Don't get me wrong. เฮ้ย อย่าเข้าใจเราผิดดิไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น Don't get me wrong. You must be joking. I think the opposite. พูดจริงปะเนี่ย ฉันนี่คิดตรงข้ามกับแกเลยนะ You must be joking. I think the opposite. และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม สามพันหกร้อยสามสิบเก้า คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้นะครับ ฝากติดตามฟังรายการของเราได้ทาง YouTube Spotify และทุกที่ที่คุณฟังพอดแคสต์ครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.